ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีที่ทางบ้าน <coughs> ลุงป้าน้าอาสู่คนสู่คน มื้อนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพธรรมชาติบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา กับพี่น้องบ้านเมืองใต้ไล่งัวไปเลี้ยง ปล่อยแล้ว รายงานสภาพอากาศมื้อนี้ก็ <coughs> ยามคืนก็หนาว ยามเช้าก็หนาว ยามเว็นมาก็คือสิฮ้อนเป็นตาหน่าย ไคแน่อยู่ บ่ลมปานใด พอปิ้วๆ นี่ก็พอดี เปลี่ยนบรรยากาศขึ้นมาทางโคก ว่าได้ลงทางไปหน่อยหนึ่ง กำลังไถนา เตรียมสิเฮ็ดนาปังแล้วพี่น้องเอ้ย คอกใหญ่พี่น้อง ออกมานำหมู่ได้ละ มื้อนั้นหาย มื้อนั้นแล่นนำลูกนำเต้าจังเลย มื้อนี้ย่างงอกๆ อยู่ ลูกก็ไปทางหนึ่ง แม่ก็ไปทางหนึ่ง มื้อนี้เจอกันแล้ว ได้มานำกันแล้วเว้ย สองมื้อสามมื้อ แข็งแรงแล้ว พอไปนำหมู่ได้แล้ว ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นาผู้ใดใกล้คลองก็ได้เปรียบจั่งซี้ล่ะ เตรียมแล้ว เตรียมสิเฮ็ดรอบที่สอง แต่คลองส่งน้ำก็ยังแห้งอยู่ บ่ทันได้สูบน้ำขึ้นมา ถ้ามันสูบขึ้นมานี่ก็ไหลบึนๆ หมดละ รอไปอีกจักหน่อย บ่ทันได้ฮอดเวลา ก็เลยบ่ทันได้สูบ ให้พี่น้องไถนาก่อน มันสูบมาตอนนี้ก็สิปล่อยน้ำใส่บ่ได้ดอก มันไถยาก เฮ็ดยาก ต้องไถนาก่อน มื้อหนึ่งมีสองฤดูพี่น้องเอ้ย ยามคืนหนาว ยามเว็นฮ้อน บ่มีหม่องใดดอกนอกจากภาคอีสาน ดีให้ฝนบ่ตกอีก สามฤดูเข้าไปอีก ไป พาลูกไป นั่นก็แล่นหน้าแล่นหลังอะไรมึง หยอกได้บ่เนี่ย โอ้ เข้าไปยังล่ะ ออกมา ซุมเลี้ยงลงมูลลงทามก็ว่าขึ้นมาโคก เลี้ยงยาก <coughs> ก็เริ่มหว่านข้าวแล้ว ขี้คร้านรำไรกับข้าวกับน้ำว่าซั่น ก็เลยพากันไล่ลงทาม น้ำมูลก็บกหลายแล้วแหละ พอมีหม่องอยู่หม่องกินนะ มีฮั้วมีสวนประปรายพี่น้อง ได้มีดอนจั่งสิมีฮั้ว จั่งสิมีสวนเขา ได้เป็นดอน <coughs> ก็ระวังเอาจักหน่อย ส่วนมากก็สิมีมอน ยังเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมอยู่ ยังบ่ถิ่มประเพณีเก่า ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮา พอได้เห็นอยู่ มึงย่างดีๆ แล้วตกน้ำเลยนะมึงอะ ออกมาใหม่ๆ อยู่ อันนี้เป็นดอนพี่น้อง สวนมอน ปลูกมอน อนุรักษ์ไว้อยู่ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องเลี้ยงมอนเลี้ยงไหม ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮา อันนี้ก็มันยังอยู่ ยังให้เห็นอยู่ ยังบ่หมด นี่ก็คลองส่งน้ำ มาสายหนึ่งเรามาแยกไว้ทางนี้ ปู๊น เข้าผีปราสาทพี่น้องเอ้ย ไกล ได้เปรียบเยอะแยะ ได้เปรียบหลายอยู่ พี่น้องบ้านม่วงใต้ ได้เฮ็ดนาสองเทื่อ แต่ผู้ทรมาน ผู้เป็นทุกข์ก็คือซุมเลี้ยงงัว ไป เอา เอา ไปแล้วบัดนี้ เฮ้ย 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 โอ้ย ลงไฮ่นาอยู่ ทางนี้ก็หว่านแล้ว ข้าวเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มมีหน่อแล้ว เอา บัดมาอีกบัดนี้ มาทำไม เออ ลงไปนำหมู่ไป อุ้ย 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 เอ้ย เอ้ย ไป ที่จริงก็เว้าเรื่องหญ้า ว่าสิไคกว่าทางถ้ำอยู่เลย มันยังเหลือหลายอยู่ แต่พวกตัดสินใจไปซะแล้ว ตัดสินใจลงถ้ำไปซะแล้ว บ่อยากขึ้นโคก ทางนี้บ่ทันได้หว่าน ยังบ่ทันได้ปั่น ลูกมึงนี่หายดุจังเว้ย เซ่อปานนั้น <laughs> จ้า หาแต่ลูก นั่นแหละเฟืองเน่าพี่น้อง โอ้ย เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยแหละ เอารถมาปั่นให้ละเอียดจักหน่อยนี่ โอ้ สบาย แค่นี้ก็เผาอยู่เด้ แต่มันบ่ปั่น แต่มันหว่านแบบนี้แหละ มันก็คือสิบ่ขึ้นดีดอก มันคาตอเฟืองอยู่ มันคาเฟืองอยู่ มันสิบ่ค่อยเกิด ปั่นละเอียดละเอียดจักหน่อยนี่โอเคเลยแหล้ว ได้ปุ๋ยไปในโตอีก นี่ก็สิไปไกลอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ส่วนสิมุมมือนี่ พู้นแล้ว ท่งบ้านซาดพู้นแล้ว ซุมอยากให้มันค่ำเร็วๆ ก็คือซุมเลี้ยงงัว แต่ละมื้อแต่เว็นก็ภาวนา โอ้ย มันคือนานค่ำแท้ แนมแต่ตะเว็น แต่ตะกี้บ่มีนาฬิกา ซุมื้อนี้เบิ่งแต่นาฬิกา มันคือช้าแท้เนาะ บ่ทันได้ฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ เร่งเวลาอยากให้มันได้ค่ำเร็วๆ ไปเข้าบ้าน เฮ็ดให้ในตอนเป็นเด็กน้อยว่า แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ได้คิดหยังดอก คิดแต่ว่าอยากให้มันค่ำ ถ้ามันบ่มีนาปังมันก็ยังโอเคเด้อพี่น้อง มันโอเคอยู่ ลูกเขาก็พอมี มันก็กินไปจั่งซี้แหละ คันทางทาม คันมันน้ำบกลง คันมัน <coughs> หญ้ามันเกิด หญ้ามันงอกได้ มันก็โอเคคือกัน แต่ว่าอยู่แถวๆ แก้มลิงก็ยังบ่มีหยังดอก ยาก หญ้าตายเบิดแล้ว โอ้ สุดหล่อยังอยู่อยู่ แล้วสุดหล่อพี่น้อง ฝูงนั้นก็มีสาวสวย ฝูงนี้ก็มีสุดหล่อ ไปใส่แล้ว พระเอกประจำฝูง รับรอง พี่น้องเอ้ย สุดหล่อ สุดหล่อยังอยู่ แต่กี้ลอยข้ามมูลตีประจำเลยแหละ ยังอยู่ ยังอยู่ บ่ทันได้ถืกเท ว่าบ่ทันได้ถืกเท <laughs> ยังเป็นขวัญใจประจำฝูงอยู่ นี่แล้ว หน้าด่างซ้ำอะ อันนี้นะ เป็นบ้านเขาก็สิยากขึ้นมาอีกอยู่ดอกพี่น้อง ทางพุ้นก็ไถแล้ว แต่ว่านาคนละเจ้า ก็สิพยายามมาเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซุมื้อซุมื้อ ความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนว่าข้าวสิงอกสิเงย จนว่าสิได้เกี่ยวพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันโดนอยู่ ไป ตามส่งเท่านี้เด้อ อย่าเที่ยวหลาย พากันอยู่กันกินเนี่ย ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ คลิปนี้คือสิมีเท่านี้ เตรียมพลังงานไว้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคลิปหน้ามื้ออื่นอีกต่อไป แข็งแรง แข็งแรง สุขภาพสมบูรณ์ ผู้กำลังป่วยกำลังเจ็บก็หายเจ็บหายป่วยซะเด้อ ได้ลุกขึ้นมาเบิ่งช่องบ้านน้อยดอนคอง มาเบิ่งธรรมชาตินำกัน เข้ามาแล้วขอคนละไลค์เด้อครับเด้อ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ